บรรยากาศถนนก็จะประมาณนี้ครับ ซอยครับ ผมก็ไม่รู้ว่าไปทะลุไหน หรืออาจจะเป็น ซอยตันก็ได้ก็อยู่ในเขตธัญบุรีครับ พอ หลุดจากแถวโรงงานตรงนี้ก็จะเป็นทางลูกรังครับ เดี๋ยวผมคงต้องหาที่กลับรถด้านหน้าครับ เพราะว่า ดูแล้วถนนน่าจะ แย่ลงไปเรื่อยๆครับ <laughs> แต่นี้จะเป็นโรงงาน แล้วก็มีที่ว่างๆครับ นี่ครับ ถนนก็จะประมาณนี้ครับ ส่วนมากก็จะเป็นที่โล่งๆมากกว่าครับ เป็นลานจอดรถบรรทุกประมาณนี้ครับ ข้างหน้าน่าจะเป็น ทางตันครับ น่าจะไปไม่ได้แล้วครับ ผมต้องหาที่กลับรถ แถวนี้ก็เป็นที่ สวนขายต้นไม้ใหญ่ครับ ลงบรรทุกแก๊สข้างหน้ากำลังถมที่ครับ ผมต้องกลับรถแล้วครับ เพราะว่า สุดทางแล้วครับ <laughs> ไม่น่าจะมีทางไปครับ ผมก็กลับออกไปทางเดิมครับ เพราะว่าถนนก็ สุดทางตรงนี้ครับ ตรงที่ผมกลับรถเมื่อกี้ครับ ก็เป็นพื้นที่ส่วนบุคคล เยอะครับ สภาพถนนก็จะประมาณนี้ครับ เป็นทางลูกรังครับ หน้าฝนก็คง เละน่าดูครับ เป็นถนนหมายเลข 305 ถนนรังสิตนครนายกอยู่ข้างหน้านู่นครับ ถนนก็ขรุขระน่าดูครับ ข้างหน้าเป็นทางคอนกรีตครับ เป็นถนนเรียบเลยครับ ผมออกมาจากซอยเรียบร้อยครับ ซอยที่อยู่แถวแถวคลองแปดครับ ข้างหน้าเป็นทางกลับรถครับ ผมก็จะ ไม่รู้ว่าจะเบี่ยงขึ้นทันป่ะครับ น่าจะไม่ทันเลยครับ ผมก็ต้องเลยไปข้างหน้าครับ <laughs> ตอนนี้ผมขับรถอยู่ในเขต อำเภอธัญบุรีครับ ปทุมธานีครับ เมื่อกี้ผมออกมาจากซอยที่ เลยสะพานคลองแปดมาครับ ตอนนี้ผมอยู่บนถนนหมายเลข 305 มุ่งหน้าไปทางนครนายกครับ ผมจะหา จุดกลับรถครับ เมื่อกี้พลาดมาแล้วจุดหนึ่งครับ เพราะว่าระยะทางกระชั้นชิดเกินครับ เข้าไม่ทันครับ รถเยอะครับ อันนี้เป็นวัดครับ คลอง8/1ครับ ชุมชนบึงบัวครับ เมื่อกี้ผ่านคลอง8/1มาครับ วัดไอยิการามครับตรงนี้ครับ ผมก็ชิดขวาไว้ดีกว่าครับเพราะว่า เดี๋ยวจะพลาดจุดกลับรถอีกครับ ตรงนี้เป็นคลองเก้าครับผมเลยมาจนถึงคลองเก้าครับ แต่ก็ไม่ไกลกันครับคลอง7คลอง8คลอง9ครับ ผมเลยคลองเก้ามา สักพักครับแล้วก็ข้างหน้ามี สัญลักษณ์ให้กลับรถครับ นี่ครับ จุดกลับรถบนถนนหมายเลข305ก็จะประมาณนี้ครับ เป็นจุดกลับรถแคบๆครับ รถ บรรทุก10 ล้อ6 ล้อหรือว่ารถพ่วงยาวๆน่าจะหมดสิทธิ์ครับจุดกลับรถตรงนี้ครับที่เลยคลองเก้ามาครับ หรือไม่ถ้าจะกลับก็อาจจะต้องตีวงกว้างหน่อยครับรถยาวๆครับ ตอนนี้ผมจะกลับรถไปทางฝั่ง ทางรังสิตครับ เมื่อกี้ผมมุ่งหน้าไปทาง นครนายกครับตอนนี้ผมกลับรถมาอยู่บนถนนหมายเลข305รังสิตนครนายกแต่ว่าตอนนี้ผมหันหน้า กลับไปทาง รังสิตครับ กลับไปทางกรุงเทพครับ ถนนก็จะ ร่มรื่นต่างกันครับพอกลับมาฝั่งนี้ก็จะมีคลองครับแล้วก็มีต้นจามจุรีกำลัง ใบเขียวงามนะครับกำลังเป็นพุ่มบังแดดได้ดีอย่างเดียวทีเดียวครับ แล้วก็มีคนมานั่งตกปลาครับ รู้สึกว่าอากาศก็จะมีไอเย็นสดชื่นขึ้นมาครับเพราะว่าอยู่ใกล้น้ำครับ แต่ฝั่งเมื่อกี้ ที่ผมกลับรถข้ามมาก็ จะแห้งแล้งหน่อยครับเพราะว่าไม่มีคลองครับไม่มีน้ำครับ นี่ครับบรรยากาศก็จะเขียวต่างกันครับ ถ้าเบี่ยงซ้าย ก็จะไปทางลำลูกกาวังน้อยครับ352ครับถนน ตรงไปก็ไปรังสิตปทุมธานีกรุงเทพครับบนถนนหมายเลข305ครับ ถนนเส้นนี้รู้สึกว่า เหมือนจะเพิ่มขึ้นมาใหม่ครับทางเบี่ยงทางแยกตรงนี้ครับ เพราะว่าช่วง ก่อนที่ผม เคยผ่านมามันก็ ไม่มีครับ ก็นานแล้วครับ นี่ครับบรรยากาศถนนสะพานก็ยังใหม่ๆครับน่าจะเพิ่งจะสร้างเสร็จครับ ข้างหน้าก็เป็นสะพานข้ามแยกครับ น่าจะเป็นถนนที่ตัดขึ้นมาใหม่ครับ หรือว่าจะเชื่อมกับทางด่วนอะไรพวกนี้ผมก็ไม่แน่ใจครับ คลิปที่แล้วผมก็ ผ่านมา ขับจากฝั่งนู้นครับ ฝั่งที่มุ่งหน้าไปทาง นครนายกครับขับมาจากทางบางบัวทองครับ มาตามถนนหมายเลข345มา เลี้ยว ขวาตรงแยกบางพูนแล้วก็มาข้ามถนน พหลโยธินตรงแถว ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตครับเข้าสู่ถนนหมายเลข305มุ่งหน้าไปทาง รังสิตนครนายกครับบนถนนหมายเลข305ครับแล้วผมก็ไปถึงแถว คลองแปดครับแล้วก็ กลับรถ ตรงแถวแถว เลยคลองเก้ามาครับเพื่อข้ามมาฝั่งนี้ครับ ถนน หมายเลขเดิมนะครับ305แต่ว่าจากนครนายกไป รังสิตไปกรุงเทพไปปทุมครับก็ย้อนกลับไปครับตอนนี้ผมอยู่ คลอง6หลัก2เฮ้ยทับ2ครับคลอง6ทับ2ครับ <laughs> ก็พาชมบรรยากาศทั้งสองฝั่งครับ เที่ยวแรกก็ ชมอีกฝั่งที่ไม่มีคลองครับ มาคลิปนี้ก็มาชมฝั่งที่มีคลองครับ บรรยากาศก็จะต่างกันนิดหน่อยครับ คลอง6/1ครับนี่ครับ ถนนเส้นนี้ก็จะ เป็นถนนลาดยางมะตอยครับ ฝั่งละ น่าจะ4เลนครับ3เลน แต่ว่าถนนตรงนี้ก็เส้นแบ่งจราจรก็เลื่อนหายไปแล้วครับ น่าจะประมาณ3เลนครับ แล้วก็มี จุดกลับรถตรง กลางถนนครับก็จะกั้นเป็น barrier ครับ ก็จะมีสัญญาณไฟจราจรคอยจัดระเบียบครับก็ อย่างที่บอกครับก็คือฝั่งนู้น ถ้าชิดขวาก็จะมาคอยเบี่ยงหลบรถที่กลับรถครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ ถ้าเราชิดขวาเราก็จะไปเจอเลนที่เขาจะกลับรถครับผมก็เลยต้องขับ เกาะ เลนกลางแล้วก็เลนซ้ายไปครับเพื่อที่ว่าเราจะได้ ขับไปได้เรื่อยๆครับถนนก็จะมี การจราจรที่แออัดติดขัดเป็นบางช่วงครับโดยเฉพาะช่วงไหนที่มีจุดกลับรถ ช่วงไหนที่มี จุดที่รถจะเลี้ยวข้ามคลองไปอีกฝั่ง ก็จะประมาณนี้ครับ ตอนนี้ผมมาทาง อำเภอธัญบุรีครับ วิทยาลัยการปกครอง น่าจะเข้าเขต อำเภอธัญบุรีเลยครับ ผ่าน อำเภอที่ว่าการอำเภอ ธัญบุรีมาแล้วก็ คลิปที่แล้วครับผมก็จะไล่มาจาก เทศบาลรังสิต บึงยี่โถแล้วก็มาธัญบุรีครับนี่ก็ไล่จากธัญบุรี กลับไปบึงยี่โถแล้วก็ไปรังสิต แล้วก็จะข้ามไปทาง ปทุมธานีเหมือนเดิมครับ ตรงนี้พื้นผิวถนนก็เริ่มจะราบเรียบเพราะว่าน่าจะ เพิ่งจะซ่อมแซมเสร็จไปใหม่ๆครับเพราะว่าเส้น แบ่งจราจรก็ยังชัดเจนอยู่ครับ ถนนเป็นถนนลาดยางมะตอยครับ ผิดกับช่วงที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับที่ถนนยังขรุขระแล้วก็เส้นแบ่งจราจรก็เลือนหายไปแล้วครับน่าจะรอการซ่อมแซมใน โอกาสต่อไปครับ ผมก็จะขับไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ก็ช่วงประมาณ จะบ่ายโมงแล้วครับ แดดก็ร้อนร้อนจัดมากครับวันนี้ ดอกไม้ข้างทางฝั่งนี้ก็จะรู้สึกว่าสวยงามครับ ดอกกันประพฤกษ์ครับ สีเหลืองๆครับ หน้าร้อน ช่วงใกล้ๆสงกรานต์ก็ดอกไม้ก็จะเป็นดอกคูณดอก ราชพฤกษ์ดอกกันประพฤกษ์ครับ ก็จะมีสีเหลืองสดใสแล้วก็พวก ดอกตะแบกดอกอินทนิลพวกนี้ครับ สีม่วงๆ สีชมพู สี ครีมๆครับ ก็จะสวยงามไปอีกแบบครับ สร้างความสดชื่นครับ ดอกไม้หน้าร้อนครับ นี่ครับตรงนี้ก็เป็นทางเบี่ยง ไปสุวรรณภูมิครับ ไปขึ้นทางด่วนครับ น่าจะเป็น เข้าไปเชื่อมทางด่วน ทางหมายเลข9ครับ เป็นวงแหวนตะวันออกครับ ประมาณนี้ครับ ที่มาจากทางบางปะอินครับ อยุธยา ก็จะแปลกๆหูแปลกตาไปครับ เพราะว่านานๆผ่านมาทีถนนก็จะ เพิ่มขึ้นครับ แล้วก็ จุดขึ้นลงจุดเบี่ยง จุดตัดของถนนก็จะ ไม่ค่อยคุ้นชินครับ แยกธัญบุรีครับตรงนี้ครับ ข้างบนก็น่าจะเป็นทางด่วนครับ นี่ครับ ถ้า เลี้ยวขวาเข้าไปบางปะอินครับ ตรงไปรังสิตครับ ทางตรงผ่านตลอดครับตรงนี้เป็นสามแยกครับ ที่ผมเคยผ่านมาก็บรรยากาศก็จะไม่เป็นอย่างนี้ครับ ก็คือ ถนนก็จะไม่เป็นแบบนี้ครับ ทางเบี่ยงทางแยกก็จะเปลี่ยนไปครับ ถนนก็ถือว่ากว้างพอสมควรครับ ถนนราบเรียบดีครับ ตอนนี้ช่วงนี้ แถวธัญบุรีครับ รถก็จะติดเป็นช่วงๆครับ ช่วงไหนที่เป็นเขต ตรงเป็นจุดกลับรถครับ รถก็จะชะลอตัวก็ไม่เป็นไรครับ ขับรถ อยู่บนถนนก็ต้องมีความระมัดระวังครับ ใช้ความเร็วให้เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ครับ สภาพการจราจรครับ แล้วก็เคารพกฎจราจรให้เข้มงวดครับ เพื่อ ลดอุบัติเหตุครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองแล้วก็เพื่อนร่วมทางครับ มีน้ำใจถ้อยทีถ้อยอาศัยครับ การขับรถทุกวันนี้ครับ อย่าอารมณ์ร้อนครับ อย่าเป็นคนขี้เหวี่ยงขี้โมโหครับ เพราะว่า ถ้าเราใช้อารมณ์ ในการแก้ปัญหาบางอย่าง ปัญหาที่เกิดขึ้นก็อาจจะบานปลาย แล้วก็ จน เกิดปัญหาใหญ่โตที่เรารับไม่ไหวครับ ก็ต้องมีสติแล้วก็ พยายามระวัง อารมณ์ของตัวเองครับ การเดินทางก็จะราบรื่นแล้วก็ปลอดภัยครับ ก็จำไว้ครับ อย่าทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ครับ บน ถนนหนทางในเรื่องของการ ผิดกฎจราจรครับ ตอนนี้ผมก็เลยอำเภอธัญบุรีมาเข้าสู่เทศบาลบึงยี่โถแล้วครับ แถวคลองสี่ครับ ผมก็อ่านตามป้ายครับ ก็โชคดีครับ ป้ายเขา ตามสะพานลอยก็ เขียนไว้ชัดเจนครับว่าเขตไหนเป็นเขตไหนครับ ถ้าเกิด ให้ผมพูดไปลอยๆ โดยที่ ไม่มีป้ายบอกก็คงงงเหมือนกันครับ ไม่รู้จะ พูดว่าตัวเองอยู่ตรงไหน ก็อาจจะพูดไม่ถูกครับ <laughs> ทีนี้ก็อ่านป้ายครับ เอาป้ายมาอ้างอิงครับ ผิดถูกยังไงก็ต้องโทษป้ายครับ เพราะผมอ่านตามป้ายครับ นี่ครับ วัดกลางคลองสี่ครับ ก็คงอยู่ในเขตของคลองสี่ครับ ถ้าคลองสี่ก็ต่อไปก็คลองสามคลองสองคลองหนึ่งก็น่าจะเข้าเขตของรังสิตแล้วครับ ก็จะ น่าจะ ใกล้จุดที่จะข้ามถนน พหลโยธิน ที่มาจากทาง อนุสาวรีย์ทางหลักสี่ครับ ทางดอนเมืองครับ ออกไปสู่ ทางอยุธยาครับ ประมาณนี้ครับ ถนนหมายเลข1ครับ ถนนพหลโยธินครับ นี่ครับเทศบาล เมืองบึงยี่โถครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับ ถนนก็ รถติดเป็นช่วงๆครับ ก็จะอารมณ์เดิมๆครับ ผมขับผ่านถนนเส้นนี้ก็จะ ประมาณนี้ครับ การสัญจรของรถ ก็ไม่รู้ว่าช่วงไหนว่างครับ เพราะว่าถ้า เลยเข้าเขตแถวนี้ครับ ใกล้ๆ แถวรังสิตก็จะรถเยอะครับ เริ่มเยอะขึ้นครับ แต่ถ้า ยิ่งออกไป ทาง คลอง8คลอง9คลอง10ออกไปทางนครนายกไกลไปเรื่อยๆก็รถก็ รู้สึกว่าจะบางตาขึ้นไปเรื่อยๆครับ แต่ผมก็ยังไม่เคยไปถึงนครนายกครับ นี่ครับดรีมเวิลด์ครับ อยู่ตรงนี้ครับ สะพาน รถลงสะพาน แถวนี้ เป็นคลองอะไรครับ <laughs> ดรีมเวิลด์ครับ ผมนึกว่าอยู่คลอง6เมื่อกี้คลอง4มาแล้วก็น่าจะเป็น คลอง3ครับ น่าจะแถวแถว คลอง3คลอง4นี่แหละครับ ผมก็จะมั่วๆไปแล้วครับ เดี๋ยวต้องไปดูอีกทีครับ หรือไม่ก็ไม่เป็นไรครับ ก็รู้ว่าดรีมเวิลด์อยู่ตรงนี้ครับ แถวเลยถ้ามาจาก นครนายกก็อยู่แถวแถวเลยคลอง4มา ฝั่ง ซ้ายมือตอนนี้ก็เริ่มเห็นมีเรือ ขายก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วครับ เห็นมีเครื่องบิน น่าจะลงสนามบินดอนเมืองครับ ก็น่าจะใกล้เขต ใกล้แถวรังสิตแล้วครับ คือรังสิตก็จะ สำนักงานเทศบาลบึงยี่โถอยู่ตรงนี้ครับ ฝั่งซ้ายมือครับ เห็นลูกศรชี้ครับ ถ้าเลยตรงนี้ไปก็น่าจะเป็นเทศบาล เมืองรังสิตแล้วครับ ตรงนี้ยังเป็นบึงยี่โถอยู่ครับ คลอง3ครับ ดรีมเวิลด์ก็น่าอยู่แถวแถวคลอง3ครับ <laughs> ผมก็จะมั่วจนได้เรื่องครับ ก็คาดคะเนครับ อ่านตามป้ายก็ ไม่น่าจะห่างไกลกว่านี้เท่าไหร่ครับ ก็สังเกตว่าจะเป็นสะพานสีชมพูครับ ผมก็ไม่เคยเข้าไปหรอกครับ มีแต่เด็กๆเขาเล่าให้ฟังครับดรีมเวิลด์ครับ นี่ครับคลองก็จะประมาณนี้ครับ ฝั่งซ้ายมือ เมื่อกี้ ผ่านมาก็น่าจะแถวคลอง3ครับ ก็น่าจะ เป็นเขตที่มีร้านก๋วยเตี๋ยวเรือมีเรือ คอยขายก๋วยเตี๋ยวเรือให้บริการอยู่ในคลองเยอะครับ แต่ผ่านมาตรงนี้หรือก่อนหน้านี้ก็ ไม่มีแล้วครับ เป็นคลองโล่งๆ ก็น่าจะเป็นเขตเป็นช่วงๆครับ คนที่ผ่านมาบ่อยๆ ก็น่าจะจับจุดได้ครับว่าเราจะแวะกิน ก๋วยเตี๋ยวเรือตรงไหนครับ ร้านไหนอร่อยประมาณนี้ครับ แต่ก็คงอร่อยเหมือนกันครับ น่าจะสูตรคล้ายๆกันครับ เพราะว่า เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือที่ มีมาแต่ดั้งเดิมครับก๋วยเตี๋ยวเรือรังสิตครับ ถนนตรงนี้ก็จะเป็นถนน เก่าเหมือนเดิมแล้วครับ ก็คือเป็นลาดยางแล้วก็ ถนนก็จะมันๆแล้วก็มีเส้น ถนนก็เส้นแบ่งถนนก็จะเลื่อนๆครับ ก็ยัง ไม่ได้รับการซ่อมแซมครับ แต่ว่าผิวถนนก็ยังใช้งานได้อยู่ครับ ก็คือยังไม่เป็นหลุมเป็นบ่อจนน่าเกลียดครับ แต่ว่าพูดถึงความสวยงามก็ มันก็จะเริ่มโทรมๆไปแล้วครับ นี่ครับรถ ฝั่งขวาก็จะกลับรถ กันเยอะครับ ตลาดน้ำเมืองรังสิต เมื่อกี้เป็นป้ายบอก เกี่ยวกับการจัดระเบียบจราจรเกี่ยวกับรถบรรทุกครับ บรรยากาศช่วงบ่ายๆครับก็จะประมาณนี้ครับ บนถนนหมายเลข305ครับ มุ่งหน้าไปทาง รังสิตครับ ตอนนี้ถนนก็จะขรุขระนะครับ เป็นถนนฝั่งละ4เลนครับตรงนี้ แล้วก็ฝั่งซ้ายมือก็จะมีสะพานข้ามคลองเป็นช่วงๆครับ แล้วก็มีหลากสีครับ แล้วแต่ว่า ตรงไหนช่วงไหนเขาจะ ชอบสีอะไรเพื่อที่จะให้เป็นที่จดจำครับ มีสีเขียวสีชมพูครับ กลับรถใต้สะพาน ถนนเส้นนี้ก็จะจุดกลับรถจะไม่เป็น สะพานเกือกม้าครับ ก็จะเป็นจุดกลับรถ ตรงเกาะกลางแล้วก็จุดกลับรถตามใต้สะพาน ประมาณนี้ครับ ตรงนี้ดอกไม้สวยงามมากครับ น่าจะเป็นดอกกันประพฤกษ์ครับ สีเหลืองๆครับ ออกดอกปีละหนครับ คล้ายๆกับดอกคูณดอกราชพฤกษ์แต่ว่า ต้น ใบดอกก็จะไม่เหมือนกันครับ ดอกคูณดอกราชพฤกษ์ก็จะเป็นดอกก็จะเป็นพวงห้อยระย้าลงมาครับ ใบก็จะ เป็นรูปไข่ครับ ส่วนกันประพฤกษ์ก็เปลือกต้นก็จะ เป็นเปลือกหนาๆครับ เป็นริ้วรอยลึกๆนะครับ แล้วก็ใบเล็กๆครับแหลมๆครับ แล้วก็ดอกก็จะเป็นช่อครับ เป็นช่อสีเหลืองครับ ผมก็อธิบายไปแบบมั่วๆครับ <laughs> นี่ครับตรงนี้ก็ถ้าออกดอกพร้อมกันก็น่าจะสวยครับ แต่ว่า ถ้าออกกระปิดกระปอยก็จะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ มีต้นคูณแทรกด้วยครับ แถวนี้ครับรอบริบูรณ์ศิลป์รังสิตก็น่าจะเมื่อกี้กล้องหลอดแฮงไปเฉยเลยครับ ผมก็จะชิด ไปทางขวาครับ เพื่อที่จะไปทาง ปทุมธานีครับ อยู่ในเขตรังสิตแล้วครับ กล้องร้อนมากครับ นี่ครับขึ้นมา บนถนนแล้วครับ ก็ถนน เส้นนี้ก็จะสับสนหน่อยครับ เพราะว่าบางทีถ้าเรา เข้าช่องผิดมันก็จะ ต้องไปเสียเวลากลับรถครับ ตอนนี้ฝั่ง ขวามือผมก็เป็นฟิวเจอร์พาร์ครังสิตครับ ผมก็จะชิดซ้ายครับ เพื่อที่จะไปทาง346ปทุมธานีครับ ถ้าตรงไปก็ไปสระบุรี อยุธยาครับ บนถนนหมายเลข1ครับ นี่ครับบรรยากาศถนนก็จะประมาณนี้ครับ ตรงนี้ก็เป็นเทศบาลนครรังสิตครับ ครับบรรยากาศในแต่ละที่ย่อมไม่เหมือนกันและในแต่ละวันก็ไม่เหมือนเดิมครับก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามรับชม สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอลากันเพียงเท่านี้ครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีความสุขเดินทางปลอดภัยทุกที่ทั่วไทยครับสวัสดีครับ